เมนูวันนี้นะครับ ผัดแตงกวาครับ ผัดแตงกวาใส่ไข่ครับ ใส่ไข่ สามใบแตงกวาประมาณสิบลูกนะครับ แตงกวานี่ปลูกเองนะครับ วันนี้ก็เป็นกับข้าวแบบง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมาก กินสบายๆ ผัดแตงกวาใส่ไข่ครับ ก็จะผัดแบบคล้ายๆกับเรา ผัดไอ้ผัดบวบอะครับ ก็ไม่ยากอะไร แตงกวาเราก็หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว โอ้โหเยอะนะเนี่ย พอดีกระทะใหญ่มันหายังหาไม่เจอ มันเก็บมาตอนย้ายบ้านมาเนี่ย ก็เลยเหลือแต่กระทะเล็กตอนเนี้ย อ่ะเดี๋ยวแก้ปัญหาก่อน คิดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำมันก็คงจะออกนะครับ น้ำจากไอ้แตงกวาเนี่ย เดี๋ยวเราปรุงรสไปเลย น้ำตาลทรายเดี๋ยว ช่วยเปิดน้ำตาลทรายฮะ ผัดแตงกวาใส่ไข่นี่มันก็ต้องออกหวานๆหน่อยนะครับ ออกหวานหน่อย กินเล่นได้กินอะไรได้นะแตงกวาเนี่ยผัดแตงกวาเนี่ยมีประโยชน์แตงกวามันเป็นพืชอวบน้ำใช่ปะวะ อวบน้ำมันกระบองเพชรนี่หว่า <laughs> เออ ตอนนี้ก็กินตำแตงติดกันมาสองวันแล้วครับเพราะแตงกวาเราเยอะมากครับ ที่ บ้านเขาปลูกไว้มีถั่วด้วยนะ วันนี้ยังไม่ได้กินตำถั่วเลย ก็จะลองตำถั่วซะหน่อย ตอนนี้เราได้ยินเสียงครัวโน้นเริ่ม ทอดนู่นทอดนี่นะครับ ครัวโน้นนะครับ ได้ยินเสียงกระทะ เออแล้วตะหลิวที่ขูดหน่อยเนาะ มันผัดยากนะ เพราะว่ากระทะมันเล็กนะ ถ้าผัดแรงนี่ก็กระเด็นออกนอกกระทะไปเลยครับ อีกหน่อยนะยังยังแตงกวายังไม่สุกเท่าไหร่นะต้องเอาต้องอีกอืมเอาอีกให้มัน ฉ่ำๆหน่อยอวมๆหน่อย ช่วงรอแตงกวาสุกครับดูบรรยากาศ รอบข้างครับเย็นๆเขียวๆสบายตาดีครับ ยังไงรสชาติ เอาเข้มๆไว้ก่อนนะ อันที่จริงนะครับผัดแตงกวานี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นอาหารที่แบบโหวิเศษอะไรนะครับแต่มัน ได้อรรถรสตรงที่ว่าเป็นแตงกวาที่เราปลูกเองนะครับปลอดสารพิษแล้วก็เราทำกินเองในบ้านนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ